ณเดชน์ออกงานแทนญาญ่าเหตุหวานใจติดโควิดรอบ2หยอดหวานคิดถึงมาก เพราะหวานใจอย่างญาญ่าอุรัสยาติดโควิดรอบ2แต่มีงานอีเวนท์ที่รับเอาไว้หนุ่มณเดชน์คุกิมิยะเลยต้องรอ รับหน้าที่มาออกงานแทนแบบกระทันหัน พร้อมอัปเดตอาการของญาญ่าให้ฟังว่า น้องเป็นโควิดรอบ2ปลอดภัยดีอาการดีขึ้นเยอะคงเบื่อเพราะไปไหนไม่ได้ผมก็คอยให้กำลังใจ คุยกันตลอดเท่าที่ทราบตอนนี้ญาญ่าก็คงจะกลับไปทำงานแล้วตอนที่ติดก็มีแคนเซิลไป 2-3 งาน แต่ว่าหลังจากนี้กลับมาก็คงต้องเหนื่อยหน่อย ส่วนตัวณเดชน์จริงๆก็เคยติดไปแล้วแต่ที่บ้านมี2หลัง ก็แยกตัวอยู่เงียบๆไปไม่ทำให้ใครเดือดร้อน คิดถึงญาญ่าไม่มีโควิดมาขั้นกลาง ไม่เป็นก็คิดถึงครับ